พักใจ พักกาย สบายสบายกับเพลงเพราะ สาระใกล้ตัว รู้ไว้ได้ประโยชน์ กับรายการ สบายดีที่ 98 98 เมกะเฮิรตซ์ สวท.พัทลุง
ทางด้านของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.เนี่ยค่ะเตรียมทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบ Cell Broadcast ในระดับประเทศทราบกันแล้วใช่ไหมคะในวันพรุ่งนี้นะ 20 มกราคมเวลา 14 นาฬิกาเรียกว่าครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศทั้ง 76 จังหวัดแล้วก็กรุงเทพมหานครด้วยนะคะเพราะนั้นขอให้ประชาชนทั่วประเทศอย่าตื่นตระหนกนะเพราะว่าการทดสอบครั้งนี้ค่ะเป็นการทดสอบ ระดับชาติหลังจากที่ทางปภ.เองเขาก็ร่วมกันกับกสทช.แล้วก็ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือมีการพัฒนาระบบแล้วก็ทดสอบมาแล้วในระดับอาคารอำเภอจังหวัดจำได้ใช่ไหมรวมถึงนำไปใช้งานจริงในหลายๆสถานการณ์ เตือนภัยสาธารณภัยนะคะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการแจ้งเตือนประชาชนให้รวดเร็วแล้วก็ทั่วถึงมากยิ่งขึ้นแล้วในวันพรุ่งนี้ค่ะ 20 มกราคม 14 นาฬิกาเนี่ยในช่วงเวลาทดสอบเนี่ย ประชาชนก็จะได้รับเสียงเตือนสัญญาณเป็นเสียงสัญญาณแล้วก็ข้อความ แจ้งเตือนอัตโนมัติบนโทรศัพท์มือถือของคุณนะซึ่งถ้าเกิดว่าปิดเสียงอยู่หรือว่าล็อกหน้าจอหรือว่าอยู่ในโหมดสั่นอย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็ไม่ต้องกังวลเผื่อบางทีลืมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีการแสดงข้อความระบุชัดเจนให้เรามาเลยว่าเป็นการทดสอบแจ้งเตือนภัยไม่ใช่สถานการณ์จริง นะ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษแล้วก็ไม่จำเป็นต้องดำเนินการใดๆนะคะกับข้อความนะเพราะว่ามันจะหายไปเองเลย ซึ่งโทรศัพท์ที่สามารถรับการแจ้งเตือนได้เนี่ยก็ต้องรองรับระบบ 4G 5G ใช้ระบบ iOS นะคะปฏิบัติการ iOS เวอร์ชัน18 ขึ้นไปหรือว่า Android เวอร์ชัน11 ขึ้นไปโดยข้อความเนี่ยข้อความแจ้งเตือนเนี่ยจะส่งในชื่อ DDPM เท่านั้นนะคะไม่ใช่ชื่ออื่นถ้าเป็นชื่ออื่นเนี่ย แล้วแนบลิงก์อะไรไปด้วยเนี่ยอันนี้ระวังอย่าไปกดนะอันนี้เขาจะแจ้งเตือนในชื่อ DDPM เท่านั้นแล้วก็ไม่มีการแนบลิงก์ใดๆอันนี้ย้ำเลยนะคะซึ่งทางปภ.เขาย้ำบอกว่าการแจ้งเตือนเนี่ยที่ได้รับ ในวันแล้วก็เวลาดังกล่าวพรุ่งนี้นะคะเป็นเพียงการทดสอบระบบเพราะฉะนั้นก็ขอให้ประชาชนอย่าตื่นตระหนกแล้วก็ขอความร่วมมือตรวจสอบการตั้งค่าโทรศัพท์ของคุณด้วยให้เปิดรับการแจ้งเตือนไว้ล่วงหน้าเพื่อความเตือนภัย เพื่อความปลอดภัยในอนาคตนั่นเองลองดูระบบ ตั้งค่าโทรศัพท์อะไรไว้ให้เรียบร้อยเปิดเสียงอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะคะก็จะมีการนำมาประมวลผลอีกทีหนึ่งว่าในภาพรวมทั่วประเทศที่มีการทดสอบกันเนี่ย ทดสอบระบบแจ้งเตือนภัยผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่แบบ Cell Broadcast ในระดับประเทศเนี่ยนะคะผลจะออกมาเป็นอย่างไรบ้างอะไรเงี้ยนะคะมีตรงไหนที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขหรือไม่นะอันนี้ก็แจ้งย้ำกันพรุ่งนี้ 20 มกราคมเวลา 14 นาฬิกาเพราะฉะนั้นถ้ามีข้อความ Cell Broadcast เข้ามาก็ไม่ต้องตกใจนะคะ